ไป ภาษาอะไรเขียนภาษาอังกฤษเลยแต่นั่นแหละขอ
Yes.
เอามา ฝรั่งก็มา ในคนประเทศอะไร ออสเตรเลียออสเตรเลียนี่ก็เอเชียนี่ตอนนี้อยู่ในเอเชียแล้วใช่ไหม อยู่บ้านเราแล้วออสเตรเลีย
อากาศ
ก็น่าอยู่เหมือนออสเตรเลีย ดังไหม น่าอยู่ออสเตรเลีย
Yes.
Yes okay What your name?
Jason.
Jackson เขาทำงานอะไรธุรกิจอะไร
เป็นช่างซ่อมบำรุง
ซ่อมต้มลุงอ๋อ โอเค Jackson How old are you?
44.
44
44.
แล้วเจ้าอยู่เท่าไหร่
54
แดกเด็กเลย
กินเด็ก
กินเด็กอุ้ยกูเป็นด้วยพูดไทยได้ด้วย เยี่ยมแดกเด็กเลยแสดงว่าทำของใส่เขาหรือเปล่าเนี่ย beautiful เยี่ยม วาสนาคบกันกี่ปีแล้ว คบกันกี่ปี
ครบปีหนึ่งพอดีค่ะ
ปีหนึ่งพอดีพบรักกันที่ไหน
ป่าตอง
ป่าตองภูเก็ต โอเค เนื้อคู่อยู่ที่ภูเก็ต พวกเขาพูดไทยได้เนาะแสดงว่าอยู่ไทยบ่อยดิ
เขาเคยมาเที่ยวบ่อย
อ๋อเที่ยวเมืองไทยบ่อย นะแบบปุ๊บ ทำเป็นเราเข้ามาเมืองไทยบ่อยนี่เขากลับ ออสเตรเลียเมื่อไหร่อะ
วันที่18
18กลับไปทำงาน กลับไปกับเขาด้วยไหม
ไม่
โอ้
ยังไม่ผ่านหนังสือ
ต้องรอให้วีซ่าผ่าน เนาะ
ยังไม่ได้ทำ
ซ้ำ44 40
บอกเขาผิดบอกกลับ
อะไรนะ
44หนูบอกกลับ
กลับกันนะ44กับ54ปึ๊บ54
45
45สมมติ3 4 4หน้ามานะ ขอหน้าหน่อยนิดนึง โอเค โอเคไปอันนี้ก็ไปแปะไปโอเค โอเค good very good lucky lucky นะ ถ้าหาเมียฝรั่งสักคนหนึ่งก็ได้พูดคล่องแต่เสียดายกระดองไม่อำนวยเฮียเดี๋ยวหาว่ายิบหายหนอนชาเขียวอีก
มันก็มากครับ
ธรรมะนะมาส่งเด็กเอาชุดนมดอกก่อนคิดถึงนะกี่คนทำมา
หลุดประมาณ
วางไว้หลุด
สองหรือสามนี่แหละ
หรือทำแท้ง
กิน
กินยากี่คน
2 เดือน
ฮะ
2 เดือนก็แบบ กินยา
อ๋อง่ายก็ทำแท้งแหละ
สมัยเด็ก
ป่าอธิษฐานดีๆถึงลูกนะถ้าเกิดไปเกิดได้ไปเกิดนะ หลับตาอธิษฐาน พูดดีๆ จับไหมไม่ใช่นะ จับไหม หลับตาพุทโธอรหัง พูดตามเลยพุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
กัมมโตเมตัง
กัมมโตเมตัง
กัมมพันธนัง
กัมมพันธนัง
จุติจุตัง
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 อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
คิดถึงนะลูกเรานะ ไป ลงมา
เสริมดวง
มึงค่อยเสริมไอ้ที่เอาลูกก่อนอันนี้นั่ง วางไว้วางไว้หลับตา
ลงมือหลับตา
ไว้ใกล้หลับตานะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้นะวิญญาณเด็กน้อยนะที่อยากจะไปผุดไปเกิดนะที่นางผู้นี้เคยกระทำแท้งมาในอดีตนะที่จะไปเกิดลงมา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 ดูลงมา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 ดูลงมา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 ลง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 มาลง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 มาแล้วนะลงถ้าลงมาแล้วก็ร้องออกมาดังๆให้กูได้ยินลงมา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 แม่ลงมาลงมาแม่ไม่ตั้งใจนะมันวัยเด็กนะลงมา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 หนูลงมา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 ลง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 มาลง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 มา ลงมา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 ให้หมดเลยนะทั้งสามดวงจิตนะที่เคยทำแท้งมาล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 ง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 มาลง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 มาไปแล้วก็บอกออกมานะบอกเอ้ยนะลงมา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 ลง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 มาลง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 ลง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 มันจะไปไม่ได้ลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาลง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 มาลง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 มาครบแล้วลงมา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 เลยลงมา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 เลยมาแล้วร้องดังๆนะร้องมาร้องมาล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 งกินลงมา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 ลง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 มาลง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 มาอยู่ที่คนนี้นะลงมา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  ลงมาลงมาจะจะ ลงมา จะเอาไว้นี่แล้วเอากลับบ้าน
เอาไว้นี่แหละ
ว่าอะไรเหี้ยมาเยี่ยมมันได้ชิบหาย
มาค่ะ
มานะอีหอคักนะไม่ใช่ทิ้งเลยอ่ะไอ้โจ
มาบ่อย
เอาแบบนี่ก่อนมาแบบมือ
ๆอยาก ทำบ้านให้เสร็จ
บ้านที่ไหนนะ
ที่ขอนแก่น
โอ้
แต่เขายังไม่ซื้อให้อยากให้เขาทำ
เดี๋ยวเขาจะซื้อให้เหรอหรือว่า
ใช่ค่ะ
เขาบอกแล้ว
ใช่
ปีหนึ่งซื้อบ้านให้
อยากได้บ้าน
บ้านนะ
อยากได้ที่ได้รถ
ได้ยังไง
เงินขอให้ได้เงิน
เราได้ยัง
ยัง
เอายังเลย
อยากได้เงินเยอะๆ
เอาหน้ามานะ ไป อ่ะมาใครเข้ามาเลยไป เอานี่ไปปักไปตามโจไป
ขอบคุณค่ะ
เอามาคิวต่อไปมาเลย
793ยังไม่มานะคะ
ฮะ อะไรนะ
793ยังไม่มา
อ๋อไม่เป็นไรรอได้อยู่นี่แหละวันนี้ผมก็อยู่นี่อยู่แล้ว ลอกหรือทองวะเนี่ยทอง
เรียกลูกชายหนูกลับมา
โอ้ได้แหมเอามาไอ้เฮียยุ้ยอีสัตว์ อยู่ไหนได้ส้นตีนอ่ะ หายเลยเฮีย
เจิมแล้วสักใหม่
2,000นะลูกไอ้ยุ้ย นี่เขียน ใช่ไอ้ยุ้ยแม่งไอ้เฮียล่อหักกันมึง อืม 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 อ้าวอันนี้ จ้าไปแล้วจ้าอยู่นี่นะจ้าแหมไม่ต้องกลัวเราหักละยังเหลืออยู่ละตรงนั้นหมดเมื่อไหร่แล้วก็จบกัน
หมอพาเมื่อกี้มีของไม่กล้าไปแก
เอา อะไรนะ เอาพานโอ้โทษทีลืมพานอะไรหาเนี่ย
มีมาด้วยตรงนี้เด็กไม่ขวัญไปหาตังค์เยอะๆ
โอ้ หาตังค์โอ้เอามาแหมหาตังค์เยอะๆนะ พาไปหาตังค์เยอะๆเยอะๆเยอะ
อาจารย์
ๆโนดได้ไปให้อ่ะ เอามาเนี่ย เอานี้เหรอ80มาอีกหนึ่ง81เฮ้ยไอ้เหี้ยผิดอัน โทษทีกูเจิมผิดแล้ว กูจะเจิมมันทองชิบหายแล้วล่อนู่น กระเดิดนิดนึง
ครับ
ไปเก็บไว้จับดีๆเดี๋ยวจะแตกอีก
อันนี้ด้วย ตัก
ตักมาลงใหม่อ่ะ
แก้อันเก่าออก
แค่อันเก่าออกอันใหม่นะเอามา เอามา แหม โอ้โหนูนขึ้นเยอะเลยเนี่ย ดูบุ๊บบับดูบวมดีเนาะ ดูเข้มดูคมดูไอ้นี่ดิ โอเคไปแจ๋ว ใครอ๋อว่าไงจ้าหนูอ๋อเสริมจ้า จ้าโอเคนะ จ้า thank you thank you เดี๋ยวหญิงก็ไปอยู่แทนใช่ไหมแล้วแม่อยู่เมืองไทยสลับกันมา
ยกร้านให้เขาละ
แม่เขาเหนื่อยแล้วหญิงก็ไปหาผัวอยู่นะหาทอมอีกมึงไอ้เหี้ยไม่รู้หาผัวหรือหาทอม งงกับไซส์มึงแล้วกัน นั่นไงนี่อะไรนะ ไอ้นี่เข้าทำแล้วไหมเหรอ
ยังไม่ได้เสริมคุณหมอ
โอ้ยหอกหักเอามึง เวียนเลยเอา มึงก็งงไป เอามา สุขภาพงานนะ มือหลับตา ไว้ดีนะ งานดีทุกอย่างดีสิ่งดีๆเข้ามานะ อยู่นี่ดีๆนะจิตใจเข้มแข็ง ว่าไงจ้าผัว เป็นห่วงเมีย อ๋อ ลูกยังเล็กอยู่เลยเนาะ เรามีลูกเยอะเลยเหรอ สองคนแล้ว พบรักกันยังไงเนี่ย
ก็รักกันที่
ขายยาได้ไม่ใช่พบรักกันที่ไหนยังไงถึงพบรักกันน่ะ
ผ่านญาติค่ะ
ผ่านญาติอ๋อแต่ติดตามกันมา เนื้อคู่เนาะ เนื้อคู่เกิดช้าอีกคนนึงเนื้อคู่เกิดแล้วรออยู่ใช่ไหม ระหว่างที่รอมีมากี่คนแล้ว ไม่มีด้วยกูมันสุดยอดนะ เยี่ยมเลยพบรักเขานะ งานรักที่บริสุทธิ์ ดีขึ้นนะ ชีวิตดีนะ ดีขึ้น ปังๆเองรวยๆเด้อลูกดีทุกอย่างดีดีดีหน้ามานี่หน้ามาได้หนู อ่ะอันนี้ไปแปะปูนะโอเคดีชีวิตไปดี มาไงยายเหมียวอันนี้มาก่อน มา
งั้นเดี๋ยว ช่วยทำยอดครับผม
เจิมนะ ทำยอดนะโอเคหลักล้าน หลายล้าน พูดอะไรคนก็เชื่อก็ฟังนะติดต่ออะไรก็เป็นเงินเป็นทองเด้อ ไปนี่แหละเขาเรียกอาศัยสายมู เอาคอยเชื่อฟังนะนี้ นะเอาไปนะเอาไปใช้จะช่วยกันมาเอาเงินเอาทองหลักล้านหลายๆล้านนะมาไว้บ่อยๆอะไรวะโอ้โทษที โทษทีหนูอะไรเงี้ยไว้นะอ้าว นะโอเคใครนะ อีกกี่คิวนะ โอ้4 คิวเอาข้างนอกเถอะกูไม่รับแล้วไอ้เหี้ย กูรับพอแล้ว คือไม่ใช่มา4 คนน่ะแต่ว่าเมื่อไหร่มันมาถึง กูลุกแล้วกูพอแล้ว อยู่ไหนวะไอ้ ตา อันนี้นะถือไว้ โอ้ไป ไป นะอันนี้ หมดนะรับพร
ทำไมเขายังพอเขาเหลืออยู่
แบบปูรับพร ฮะโหล้ำลงมันอันนี้ เอามานะรับพรนะ เอาวันนี้ก็ประมาณ80กว่าคิวเองนะครับไม่เยอะไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนะสมมติท่านประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคิดหวังอะไรขอให้สำเร็จสำเร็จนะ78ก็งานบวงสรวงมาเจอกันก่อน78ธันวาขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้มีเงินมีทองนะใครกำลังธุรกิจใหม่ขอให้รุ่งเรืองนะใครที่กำลังเคว้งคว้างอยู่ขอให้ได้หลักเกาะนะคนที่กำลังไม่มีคู่ขอให้ได้คู่แล้วกันนะขอให้ดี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 ยิ่งนะเวสะภูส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 ะพุทธังพุทธเวสโนนะโมพุทธายะนะโอเค นะโอ้ยเอาต้นตีนเหยียบนี่หัวเลยแหมได้ผัวเลยนะมึง เอานะมาอีกเหรอนี่ กูต้องเสียกุมารทองให้มึงไปตัวนึงอีกสัตว์ นะเอานะไป นะจะได้จัดของกินเลยพอไอ้เหี้ยนานคนอื่นเขาบ้างอีเวน อ๋อนะเอามานะแหมรับพรช่วงนี้คนแม่งรับพรกำลังดีอยู่นะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อนะเอานะ มา โอ้ย เอกสารดีๆนะคนเขาจะได้ดูเก็บไว้ไอ้เพลินมึงไม่มามึงหายไปนานตรงนี้
มัน ไม่รู้อาจารย์มาไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้
เดี๋ยวก็มาไม่เป็นไรกลัวนะโอเคเอาปราบมาจับเลย จับ โอเคเอาไปเอามา เหยียบหลังโอเคนะอุ้ยวันนี้ช่วยเยอะนะคน ไว้ โอ้แหมสุดยอดปราบน้อยสอคำสิง วันนี้ถ้าไม่ได้มึงนะโอ้โหเสร็จเลยไม่มีใครไซส์เอามาโอ้ย แน่นอนเอาสองข้างเลยเอาสองส้นตีนเอาปราบไว้แบ่งให้คนอื่นอีกข้างหนึ่งไว้จับไว้นะ แหมมึงจะเอาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยกูถามจริง นะสรุปนี่มึงชอบ
ตอนแรกหนูคบทอมอยู่
อ๋ออีเหี้ยเอ้ยมาต่อโอเคนะจับไว้โอเคเอามา เอานะเอานะตาหนุยนะตาหนุยมา โอเค เปล่าด้วยโอเคนะตาหนุย ไปโอ้โหที่นี่สายเสน่ห์แล้วจะหาเมียใหม่ไงเนี่ย ฮะ
อยู่หน้ารถ
อ๋ออยู่หน้ารถโอเคมา ไปเอามาโอเค ไป ตัดเลย ได้ตัดเลย ไม่เป็นไรก็ไปไอ้นี่ไงไปตัดแขนได้อยู่แล้ว